สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดู Timeline ใน Google Map นะครับ ปัจจุบันนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับหรือโควิด สองพันสิบเก้า นะครับมันระบาดทั่วโลกนะครับ แล้วทีเนี้ยมันจะมีเรื่องปัญหาเรื่องของ Timeline ว่าเราไปไหนมาบ้างในแต่ละวันนะครับ ซึ่งสำหรับในส่วนของ service ของ Google Map เองนะครับเขาก็จะมีวิธีวิธีการดูนะครับว่าในวันวันหนึ่งนะครับเราไปมากี่สถานที่ แล้วก็ย้อนหลังดูได้เป็นเป็นปีเลยนะครับ ก็ทีเนี้ยปกติเวลาเราจะดู Timeline ย้อนหลังนะครับ ส่วนมากก็จะดู เจ็ด วัน สิบห้า วัน อันเนี้ยเป็นเรื่องขี้หมูขี้หมามากเลยว่าสามารถดูกลับย้อนหลังไปได้โดยใช้เทคโนโลยีของ Google Service นะครับสำหรับ Google Service เองที่มีชื่อว่า Google Map นะครับ ก็จะเป็นตัว นำทางนะครับให้เพื่อนๆนะครับ พาไปที่ต่างๆ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันทำการเก็บประวัติของเราด้วยว่าเราไปไหนมาบ้างในแต่ละวัน ถ้าเพื่อนๆทำการเปิด สี่จี นะครับ หรือเปิด ห้าจี และแชร์ location เอาไว้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถให้ Google Tag ได้ว่าเพื่อนๆไปไหนมาบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดแอป Google Map ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่ไม่มี Google Map นะครับ ก็ สำหรับใครที่ใช้ Android หรือ iOS นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad หรือว่าจะเป็น Android ค่ายต่างๆนะครับ ถ้าเป็น Android ก็ให้เพื่อนๆทำการเข้า Play Store แล้วก็ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Google Google Map นะครับ จากนั้น เพื่อนๆก็ sign in แอป อ่า sign in ด้วย Gmail ของเพื่อนๆนะครับ แต่สำหรับใครเองนะครับที่ใช้ของ Apple เองนะครับ Apple ก็เข้า App Store จากนั้นก็ดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า Google Map จากนั้นทำการ sign in นะครับ เมื่อทำการ sign in เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตเมื่อ sign in เสร็จเรียบร้อยนะครับ แนะนำว่าสำหรับในส่วนของ ตัวที่เป็น Google เองนะครับ Google Map เอง เดี๋ยวขอเลื่อนมาให้ดูนิดนึงสำหรับ Google Map เอง ด้านบนนะครับ Location ก็จะให้เลือกเป็น Away นะครับ แนะนำว่า Location เลือกเป็น Away นะครับ ก็คือมันจะทำการเก็บนะครับ Location ต่างๆ ว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ จากนั้นเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่ากรณีนะครับ เพื่อนๆแบบลองใช้ไปสักวันสองวันนะครับ เพื่อนๆจะเข้ามาดูในส่วนของหน้า Google นะครับ แล้วก็คลิกไปที่มุมขวาที่รูปหน้าไอคอนของตัวเองนะครับ หรือ Gmail จากนั้นจะเห็นเมนูคำว่า Timeline กด Timeline ไปหนึ่งทีนะครับ มันก็จะมีบอกว่าวันนี้ครับนะอย่างวันนี้นะครับ today ว่าเพื่อนๆไปไหนมาบ้าง อย่างวันนี้เองผมก็ไปตลาดนานาเจริญมานะครับ ไปโลตัสคลองสองมานะครับ ในส่วนนี้มันก็จะบอกว่าวันนี้ผมขับรถไปทั้งหมด เจ็ดจุดเจ็ด กิโลนะครับ ก็ใช้เวลา สามสิบ เก้า นาทีนะครับ visit ทั้งหมด สี่ ที่นะครับ มันก็จะดูว่าไปไหนมาบ้าง ซึ่งในส่วนนี้นะครับ มันก็จะบอกนะครับ อย่างวันไหนที่มันมีเก็บ location ก็คือ มันก็จะบอกว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ เนี่ยเราก็ย้อนหลังดูได้นะครับ ว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ สมมุติเนี่ยเห็นไหมครับ เราไป ไหนครับ เราไป นู่นนี่นั่นนะครับ ก็แล้วแต่เราว่าเราไปไหนมาบ้างนะครับ เราก็สามารถแท็กดูได้นะครับว่า ทีเนี้ยเราก็จะเห็นเลยว่า ในแต่ละวันเราไปไหนมาบ้าง แล้วก็ย้อนหลังนะครับ ไปไหนมาบ้าง เราสามารถดูได้เผื่อกรณีเพื่อนๆติดโควิดแล้วมันต้องจะ แล้วมันจะต้องดูว่า Timeline ไปไหนมาบ้าง หรือว่าเอ๊ะวันนี้เราไปไหนมาเราอยากดูประมาณอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถดู history ได้ว่าเราไปไหนมานะครับ ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีให้ นะครับ หรือเทคโนโลยีนะครับให้ถูกนะครับ ก็คือเราสามารถใช้บริการของ Google Service เพื่อใช้ในการ นะครับตรวจว่า Timeline ว่าเราไปไหนบ้างนะครับ ก็ท่านใดที่ชื่นชอบบทความนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ